กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมือหนึ่งหลอดมาสรุปผลบั้งไฟ ทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับบั้งที่หนึ่งนะครับบักแปดหลอดนะครับ <laughs> หกสิบเจ็ดสิบได้สองร้อยหกสิบคะแนนจากเกิบนะครับบั้งที่สองสายพินล่องสูตรนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับบั้งที่สามโชคอุทุมพรนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่มะนาวนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ห้ามหาเติงนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบหายเจ้านะครับบั้งที่หกเคยเมืองเลยนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้เจ็ดสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดทอสามสนามบอลนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยเก้าสิบนะครับได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่แปดเสียบาทนะครับเพียงแพ้เดียวนะครับได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้าเพชรมิงเมืองนะครับเก้าสิบแปด แปดวิได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบผัวอีซึ่งนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดทอสามนะครับเสียบาทนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สิบสองนะครับโชคอุทุมพรนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสามนะครับอ่ะน้องพาคินนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบบั้งที่สิบสี่นะครับบึงการนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าท่องแท้นะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกช้างเผือกนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดบักเสี่ยงเมียงนะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดทอสามนะครับบิ๊กบาสนะครับห้าสิบ เจ็ดสิบได้สี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้านะครับสามขานะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหนุ่มภูเก็ตนะครับเก้าสิบเพียง สามร้อยนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดอินซี่พยองนะครับห้าสิบเก้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองบักเสี่ยงเมียงนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้ห้าสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามน้องข้าวหอมนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่กาฟิลนะครับเพียงแพ้เดียวนะครับได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับเลขาหมูนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบหกนะครับสยามนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดหนุ่มพีเอสนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดเสียปานนะครับสิบ ยี่สิบได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าปริญญานะครับแปดสิบสาม เก้าสิบแปดได้สามร้อยสามสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบน้องเปียโนนะครับเพียงสิบได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดหนุ่มภูเก็ตนะครับแปดสิบแปด เก้าสิบแปดได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบห้าเสียหมูนะครับแปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าได้สามร้อยสามสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสามเสียบาทนะครับ เพียงแพ้เดียวนะครับได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสี่สับสุวรรณนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบห้าน้องภาคินนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบหกนะครับ แบ่งลุงเรื่องนะครับแปดสิบเก้า เก้าสิบสี่ได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดทอสามนะครับซุ้มไก่นะครับสามสิบ สี่สิบได้สี่ร้อยสามคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามสิบแปดนะครับหนุ่มภูเก็ตนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยพอดีเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สามสิบเก้านะครับสีชมพูนะครับเก้าสิบห้าเพียงสามร้อยได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สี่สิบช้างเผือกแปดสิบห้า เก้าสิบนะครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดทอสามนะครับน้องยุ้ยนะครับห้าสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสองไอดานะครับเก้าสิบสี่ สี่วิได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามนะครับจอมยุทธนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสี่ทอสามนะครับสนามบอลนะครับห้าสิบห้าแปดสิบห้าได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้านะครับธนพัฒน์นะครับสี่วิ สิบสี่วิได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบหกนะครับเจ๊บัวนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดเชฟน้อยนะครับเพียงยี่สิบได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบแปดที่เด็ด หมูนะครับอ่าแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบอเด็ดเลยนะครับกลายเป็นเคสนะครับบั้งที่สี่สิบเก้าทอสามมูฟออนคาเฟ่นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเสียปานนะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดเสี่ยงขวัญนะครับแปดสิบสอง เก้าสิบสองแตกตุ้มเลยนะครับแพ้นะครับบั้งที่ห้าสิบสองนะไอด้านะครับเก้าสิบห้า ห้าวิผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบ่ฮู้ได้เท่าใดนะครับลืมนะครับบั้งที่ห้าสิบสามนะครับอ่า มงนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสี่เคยตันเดียวนะครับเพียงสิบนะครับไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบห้าซุ้มไก่นะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบหกทอสามนะครับสนามบอลนะครับห้าสิบ แปดสิบได้สามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเจ็ดดอกเหมยนะครับเก้าสิบห้า ห้าวิได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบแปดนะครับหงฟ้า ทาให้นะครับ บั้งที่ห้าสิบแปดหงฟ้าทาให้นะครับ <laughs> ทาให้นะครับอ่าเก้าสิบห้า สิบวิได้ร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเก้าโอรสสวรรค์นะครับสิบ ยี่สิบได้สามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบนะครับ ทอสามตลาดสดนะครับห้าสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเอ็ดนะครับทอสามเสียหมูนะครับสี่สิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่หกสิบสองเสียบาทนะครับเพียงแพ้เดียวได้สามร้อยห้าสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสามสับสุวรรณนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสี่นะครับธนพัฒน์นะครับสี่วิ สิบสี่วิได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบห้านะครับ ร้อยเอ็ดนะครับเก้าสิบสิบวิได้สี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบหกทรัพย์สุวรรณนะครับยี่สิบสี่สิบได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับเอาเจ้าตัวบอเป็นผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเจ็ดนะครับเทพกัญญานะครับสามสิบหกสิบนะครับออกลมลมโหนมมาหลายนะครับสามร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับราคาแรกรู้สึกว่ายี่สี่นะครับบั้งที่หกสิบเจ็ดนะครับเทพกัญญาเอาบั้งที่สามสิบหกสิบแปดนะครับทอสามหนุ่มเมืองค่ำนะครับห้าสิบแปดสิบได้สี่ร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเก้านะครับเทพระดานะครับหกสิบเจ็ดสิบได้ร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดสิบมงเมงบวกประพันธ์นะครับเจ็ดสิบแปดสิบได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับอ่ะมือนี้ของไฟหลายนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ